การสร้างวัตถุมงคลนะครับผม จากจากอดีตสมัยโบราณครับผมกับปัจจุบันครับผมมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ
วัตถุมงคลเนี่ย ในอดีตเนี่ย เขาสร้างเนี่ย ไม่มีเรื่องของพุทธพาณิชย์ ฉะนั้นเขาสร้างด้วยหัวจิตหัวใจ เขาต้องการที่จะสร้าง เพื่อให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวติดตัวในการทำความดี ยุคหลังนะ
ครับผม
แต่ยุคแรกก็คือในสมัยโบราณ เขาสร้าง เพื่อต้องการที่จะสืบทอดศาสนา สังเกตไหมครับว่าพระกุในสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาสร้างเสร็จเขาวางไว้ในกุ โดยเฉพาะเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน
ครับ
เหตุผลที่เขาสร้างพระฝังไว้ในกรุเพราะเขาเชื่อว่า เขาได้ทำสิ่งดีๆทิ้งไว้กับสังคม และเป็นการสืบทอดศาสนาให้ไปไม่มีที่สิ้นสุดครับ แต่ถ้าถามว่าวัตถุมงคลในสมัยนี้เหรอ สร้างจะแตกต่างกันเหรอก็คือเป็นเรื่องของพุทธพาณิชย์เข้ามาเกี่ยวข้องคำว่าพุทธพาณิชย์ก็คือหมายถึงเรื่องของผลประโยชน์ครับมังกรครับ แน่นอนครับในปัจจุบันกับสมัยก่อนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน นะครับฉะนั้นการสร้างวัตถุมงคลให้ขลังเนี่ย ถามว่าปัจจุบันนี้ก็มีไหมก็ทุกที่ก็เหมือนกันหมดแหละเพียงแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับจิตของผู้สร้างครับมังกร นะฮะว่า เขาเริ่มต้นยังไงก่อน ที่จะทำออกมาให้ดีที่สุดก่อนเขาเริ่มต้นยังไงก่อนที่เขาต้องการที่จะสร้างขึ้นมาแล้วเพื่อให้คนเอาไปใช้และเกิดประโยชน์อะไรประมาณนี้ สำหรับในส่วนตัวของเจก นะครับก็คือจะมองเป็นสองรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งก็คือ การสร้าง สิ่งดีๆให้กับสังคม แล้วให้สิ่งดีๆเหล่านี้ เป็นโจทย์ที่ตอบกลับในอนาคตของนักสะสม เจกจะแบ่งเป็นสองสถานภาพสถานภาพที่หนึ่งคือ ทำให้ออกมาแล้วให้คนเอาไปใช้เนี่ย
ครับ
เขารู้สึกแบบ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตอ่ะ เพราะเจกเชื่อเสมอว่ามันเหมือนกับเราทำบุญเราไม่ต้องไปเราไม่ต้องไปเดินไปไหนหรอก
ครับ
เราแค่ทำสิ่งนี้ให้ดีที่สุดแต่มันก็ แฝงไปในแฝงไปในเรื่องของผลประโยชน์
ครับ
ในอนาคตของผู้ใช้กับผู้ใช้ ฉะนั้นถ้าถามเจกว่า โบราณกับปัจจุบันเนี่ยมันก็คือแตกต่างกันตรงนี้ แต่ปัจจุบันเนี่ยเจกอาจจะมองเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของพุทธคุณ แต่แฝงไปด้วยอนาคตของผู้ที่ได้รับ
ครับ
ณวันนี้เจกอาจจะเปิดเริ่มเปิดจองหลักร้อยร้อยสองร้อยสองสามร้อย
ครับ
แต่ในอนาคตที่เขาเช่าไปแล้วก็เจอเรื่องราวดีๆเนี่ย และด้วยจำนวนของที่เราสร้างมีจำกัด อย่าลืมนะครับมังกร เจกคิดตัวเลขง่ายๆนะ เจกสร้างเยอะสร้างพระเยอะที่สุดคือ หนึ่งหมื่น องค์
ครับ
ประเทศไทยมีคนกี่คนนะโดยมาก
ประชาเจ็ดสิบล้าน
เจ็ดสิบล้านคนเนี่ยมังกร เราไม่ได้เอาอะไรมากนะ เราเอา สิบเปอร์เซ็นต์ ของเจ็ดสิบล้านคนคือ
เจ็ด
ก็เจ็ดล้าน
เจ็ดล้าน
เจ็ดล้านคนถูกไหมครับ แล้วเราเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเจ็ดล้านคนน่ะ แค่ตรงนี้ถ้าก็มาสนใจวัตถุมงคลของเจกเนี่ย จากจำนวนสร้างหมื่นองค์เนี่ย เจกถามว่าพอไหม
จำนวนวัตถุมงคลไม่พอนะครับ
มันยังไงมันก็ไม่พอ แต่ถ้าเกิดไม่พอมันก็เกิดแรงของการสะสมที่มันเป็นการเพิ่มมูลค่า ถึงวันนั้นน่ะ เจกจะอยู่บนโลกนี้หรือไม่อยู่บนโลกนี้ แต่เจกได้ทำสอง สองสิ่งประโยชน์ให้กับผู้ที่ใช้แล้วก็คือผู้ที่ ผู้ที่ได้ใช้วัตถุมงคลของเจกแล้วก็คือ หนึ่ง นอกจากได้ของที่เจกสร้างด้วยความตั้งใจของเจก แต่อนาคตที่สองคือเขาสามารถนำไป เปลี่ยน
ครับ
เป็นมูลค่าเพิ่มของเขาเอง โดยใช้เวลาเพียงแค่ระยะประมาณ สิบ ปีบวกลบเท่านั้นเอง
ครับ
มัน มันก็เลยเป็นพื้นฐานที่เจกเวลาสร้างพระ เหมือนแม่พิกุลหรือเหมือนแม่นาค
ครับ
ที่เจกต้องคอยตาม ที่เจกคอยมาทำเรื่องราวต่างๆ ลงบนเพจฟอร์มต่างๆ เพื่อให้เป็นภาพที่จดจำและติดตา ณ วันหนึ่ง ไม่ใช่เพียงแค่ประเทศไทย
ครับ
เจกไปถึงต่างประเทศ ให้คนเข้ามาสนใจเนี่ย ณ วันหนึ่งเนี่ย ถ้าสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปเกิดประโยชน์กับพี่น้องชาวไทย ไปเกิดกับพี่น้องชาวต่างประเทศเนี่ย สิ่งที่ย้อนกลับมาตรงนี้มันเป็นคำตอบ คือมังกรต้องตอบได้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น โดยที่เจกไม่ต้องทำอะไร
ครับ
นี่แหละคือความตั้งใจที่เจกอยากทำเท่านั้นเอง
ครับเจกอยู่ครับแล้วอย่างเงี้ยครับถ้ามันแตกต่างกันแล้วเนี่ยในส่วนของเรื่องของความพิเศษหรือว่าเวทมนต์คาถาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็เจกทุกครั้งเนี่ย เวลาสร้างพระเนี่ย เจกจะเน้นไปเรื่องของนำ วัตถุโบราณหรือมวลสารเก่าๆ ทุกอย่างนะมังกรไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ มันก็ต้อง มีวัน เสียหาย มีวัน เอ่อชำรุด
ครับ
เจกก็นำสิ่งมงคลที่มีคนกราบไหว้บูชาต่างๆมานับร้อยร้อยนับร้อยปีนับพันปีเนี่ย เจกก็ขอเช่ามาเก็บสะสมไว้
ครับผม
แล้วนำมาบด ผสม เพื่อให้เป็นมวลสารสำคัญ อีกทีหนึ่ง
ครับ
เหมือนกับเป็นการบูรณะของเก่ามาให้พี่น้องได้นำไปใช้
ครับผมถ้าอย่างนี้วัตถุมงคลที่ เจกอยู่สร้างเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ปูนผสมสีใช่ไหมครับ
มันก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะเพราะว่าทุกครั้งเวลาเจกทำก็ เจกจะเปิดเผยทุกเรื่องมังกรว่าเจกใช้อะไรใช้อะไร
ครับผม
นะว่ามาเป็นส่วนผสมในการสร้างวัตถุมงคล เพราะเอาพูดตรงๆนะ ปูนผสมสีอ่ะ มันก็ได้นะ เราเพียงแค่อาศัยพิธีกรรมไง แต่วันนี้ในเรื่องของพิธีกรรมต่างๆเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ต่างๆเนี่ย คือเจกก็ต้อง มีระเบียบของเจกอะ
ครับ
ว่าจะต้องมีนิมนต์เกจิอาจารย์ท่านใดมานะฮะแต่สำหรับปูนผสมสีเนี่ย มัน <laughs> มันเหมือนกับมันเจกเวลาสร้างพระเสร็จ เจกไม่ได้เน้นจะต้องรีบปล่อยบูชาไงมังกร
ครับ
แล้วสิ่งดีๆมันก็จะตอบกลับมาเหมือนกับที่เจกบอกไปตะกี้เนี่ยครับมังกรครับ
ครับผมก็เท่ากับว่าทุกขั้นตอนที่เจกอยู่สร้างเนี่ยก็คือพิถีพิถันใช่ไหมครับ
เจกพยายามจะให้อยู่ในร่องในรอยของสิ่งที่เจกคิด
ครับ
เจกพยายามจะทำให้เหมือนกับคนโบราณที่เขาทำเจกพยายามที่จะทำให้เหมือน สิ่งที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย ให้เป็นประโยชน์ต่อคนที่บูชาไปอีกทีหนึ่งเพื่อให้เขาระลึกถึงสถานที่แห่งนั้นว่าเขาได้ไป
ครับ
นำมาบูชา ไม่ว่าในกรณีของเรื่องแม่พิกุลแห่งวัดจอมเกษ เราอยากจะเชิญชวนคนไปที่วัดเยอะๆนะครับมังกรครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแม่นาคพระโขนงนะครับเราก็อยากเชิญชวนให้คนไปวัดมหาบุตรไปไหว้แม่นาคเยอะๆไหว้เสร็จได้ทำบุญได้เช่าพระกลับมาได้เจอแต่เรื่องดีๆเจกฟังแล้วเจกรู้สึกมันดีใจไงมังกรมันเหมือนกับเราเวลาปรุงอาหารแล้วถ้าเราปรุงออกมาแล้วคนกินแม่งบอกอร่อยอร่อยอร่อย คนทำมันภูมิใจนะเว้ย
ครับ
มังกรรู้สึกแบบนั้นไหม
รู้สึกครับ
เออนะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้มาเปิดช่องอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือหยู อมตะมงคลจริงๆแล้วช่องเดิมของผมก็คือหยูท่าดินแดงแต่นับจาก อี พี นี้เป็นต้นไปนะครับสามารถติดต่อได้ทั้งสองช่องทาง นะครับหรือถ้าท่านมีข้อสงสัยในเรื่องของวัตถุมงคลนะครับสามารถส่งรูปเข้ามาสอบถามผมทาง inbox ได้นะครับยินดีให้การต้อนรับทุกท่านนะครับอธิบายนิดนึงว่าสำหรับท่านที่ส่งรูปพระมาแล้วนั้น ถ้าหากผมมีความสนใจผมก็จะติดต่อกลับไปหาเองนะครับ แต่ถ้าผมไม่ได้ติดต่อกลับไปก็คือแสดงว่าพระของท่านยังไม่ได้อยู่ในระบบของมาตรฐานสากล ยังไงถ้าเกิดผมไม่ได้ติดต่อกลับไปก็ผมก็ต้องขอโทษทุกๆท่านนะครับผมและไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับทั้งสองช่องทางนะครับหยูท่าดินแดงและหยูอมตะมงคลครับผม สวัสดีครับ